สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูบุปผาบุญเรืองรอดนะคะ จะมาสอนนักเรียนในรายวิชาสุขศึกษาค่ะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เรื่องการเจริญเติบโตช่วงอายุ 9-12 ปีนะคะ นักเรียนเคยสังเกตตัวเองไหมคะว่าเรามีการเจริญเติบโต วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเจริญเติบโตช่วงอายุ 9-12 ปีนะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้นะคะ นักเรียนเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ นักเรียนสามารถบอกลักษณะการเจริญเติบโตของช่วงอายุ 9-12 ปีได้นะคะ แล้วก็นักเรียนก็ต้องเปรียบเทียบการเจริญเติบโตของตนเองกับเกณฑ์มาตรฐานได้นะคะ นักเรียนคำว่าการเจริญเติบโตหมายถึงอะไรเอ่ย การเจริญเติบโตก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงทางด้านขนาด รูปร่าง ปริมาณ และตัวสูงขึ้น ตัวโตขึ้น อวัยวะต่างๆในร่างกายของเรา รวมถึงสมองก็มีการเจริญเติบโตขึ้นเหมือนกันนะคะ นักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการเจริญเติบโตด้านร่างกายช่วงอายุ 9-12 ปีนะคะ อัตราการเจริญเติบโตคงที่เมื่อเทียบกับวัยทารกและวัยก่อนเรียนนะคะ เพศหญิงก็จะมีการเจริญเติบโตเร็วกว่าเพศชาย ฟันแท้ก็จะขึ้นแทนฟันน้ำนมและมีฟันเขี้ยวนะคะ เริ่มปรากฏลักษณะเพศแต่ละเพศชัดเจนมากขึ้นนะคะ นักเรียนคิดว่านอกจากการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายแล้ว ร่างกายเรายังมีการพัฒนาด้านใดได้อีกบ้างคะ นักเรียนดูภาพนี้นะคะ คนเรานะคะก็จะมีการพัฒนาการด้านต่างๆ นักเรียนรู้ไหมคะว่าเรามีการพัฒนาการด้านต่างๆอะไรบ้าง เราลองไปดูกันเลยค่ะ การพัฒนาทางด้านร่างกายนะคะ ก็หมายถึงความสามารถของร่างกายในการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะคะ หรือเคลื่อนที่โดยการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ เช่นการนั่ง การยืน การเดินนะคะ การใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กในการใช้ตาหรือใช้มือประสานกันในการทำกิจกรรมต่างๆ อันนี้เป็นการพัฒนาทางด้านร่างกายนะคะ การพัฒนาทางด้านจิตใจและอารมณ์นะคะ การพัฒนาทางด้านจิตใจและอารมณ์ก็หมายถึงความสามารถในการควบคุมและแสดงความรู้สึก เช่นเราพอใจไม่พอใจ รักหรือชอบหรือโกรธหรือกลัว ความสามารถในการควบคุมการแสดงอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม เมื่อเผชิญหน้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ ต่อไปเป็นการพัฒนาการทางด้านสังคมนะคะ การพัฒนาการทางด้านสังคมก็หมายถึงความสามารถในการสร้างความสัมพันธภาพกับผู้อื่น มีทักษะในการปรับตัว สามารถทำตัวตามบทบาทหน้าที่ของตนเอง ร่วมมือกับผู้อื่นได้ มีความรับผิดชอบ เป็นตัวของตัวเอง และรู้จักกาลเทศะ สามารถเรียนรู้และเข้ากับผู้อื่นได้ดีนะคะ อันนี้เป็นการพัฒนาการทางด้านสังคมค่ะ ต่อไปเป็นการพัฒนาการทางด้านสติปัญญานะคะ การพัฒนาการทางด้านสติปัญญาก็หมายถึงความสามารถในการเรียนรู้ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งต่างๆนะคะ การรับรู้ การสังเกต การจดจำ การวิเคราะห์ และความสามารถในการแก้ปัญหานะคะ รวมถึงการใช้ภาษาสื่อความหมายต่างๆได้นะคะ อันนี้เป็นการพัฒนาการทางด้านสติปัญญาค่ะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องการเจริญเติบโตทางด้านต่างๆของร่างกายนะคะ เรามาสรุปกันไหมคะว่า นักเรียนสามารถสังเกตการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของตนเองได้จากสิ่งใดบ้างคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ นักเรียนตอบได้ทุกคนใช่ไหมคะ เพราะว่าคุณครูให้นักเรียนชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงนะคะ เพื่อว่าดูการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของนักเรียนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เราเรียนเรื่องการเจริญเติบโตนะคะ นักเรียนสามารถเข้าใจและสังเกตการเจริญเติบโตของตนเองได้นะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณสื่อการสอนจากมูลนิธิวังไกลกังวลนะคะ ที่ผลิตสื่อการสอนซึ่งเป็นประโยชน์กับนักเรียนมากๆเลยค่ะ ขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ